สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วเนาะ อืม ยายไม่ได้ออกมาแก้ตัวไม่ได้มาว่าใครค่ะ ที่ยายไลฟ์สดตอนเย็นนะ ยายก็ไม่ได้ว่าสหายค่ะ เพียงแต่ว่า เออ อ่ายายจะมาอธิบายนะไอ้คนที่มันไปพูดนะ มันฟังไม่ได้สับก็จับไปกระเดียดอืมคนที่มันไปพูดนะว่าฟันต่อฟันตาต่อตา ยายไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น โอ้ยเนาะ เออสมองมันเอาอะไรคิดคะ ยายหมายความว่าเราไม่ได้ผิดเราก็มองหน้ามองตาเชิดหน้าชูตา เออ ต้องตาต่อตาฟันต่อฟันต้องเผชิญเจอกัน หมายความว่าที่ยายคิดน่ะ แต่ยายไม่ได้พูดถึงขนาดว่าฟันต่อฟันต้องมาสู้กัน มันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นเด้อเออ จงเข้าใจคุณยายใหม่ค่ะ ถ้าเราไม่ผิดเราก็สุบตา ตาสู้ตา ฟันก็สู้ฟัน เบิ่งกันให้มันชัดเจน หมายความว่าแบบนั้น อืม ไม่ได้พูดไม่ได้แชะ ไม่ได้ไปกระแดะใครค่ะ อืม เพราะเราก็อายุรุ่นนี้แล้วจะไปแซะทำไม ถ้าจะด่าก็ด่าตรงๆ อืม ฝากบอกสหายเก่าในเด้อเจ้าอย่าไปคิดเรื่องมากเรื่องอะไร เจ้ามาบ้านกกอกก็ดีแล้ว อืม ถูกกับคนชาวบ้านก็ดีแล้วข้อยก็ดีใจด้วย อืม โดยเฉพาะส่วนตัวยาย ยายก็ไม่ได้กิไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้อาฆาตค่ะ มันไม่มีเรื่องที่จะอาฆาต มันเรื่องอะไรถึงจะอาฆาต มันไม่ได้เกี่ยวเลยค่ะ อืม แต่คนเอาไปพูดเนี่ย ต้องฟังให้ดีด้วย อืม คนที่เอาไปพูดนะบักหรืออีนะต้องใช้จักรยานในการรับชมในการพูดของยายด้วย ยายไม่ได้ไปหาเรื่อง อืม ก็เขาก็มาสวัสดีจริงๆ สวัสดีหนูนาหนูนาก็สวัสดีตอบ แล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีคนสวยก็มาเลย ยายก็ยังงง ระหว่างยายกับหนูนา ยายก็ยังงง เพื่อนสวัสดีไผลูก ทุกคนนะมั่งแม่เขาก็ยังพูดอยู่เลย อันนี้กูพูดผิดไหมวะ โอ้ ถ้ายายพูดถึงขนาดนี้แล้วยังหาว่ายายพูดผิด ค่อยก็งึดว่ามันเรียนสูงหรือมันเรียน ถึงโปรตีนวะ มันเอาอะไรคิดวะสมองมัน อืม คนเขาจะดีกัน ก็เอาตีนเข้ามาขวาง มันอิจฉาบ่เหรอ ค่อยก็ยังงงอยู่ไหม อืม ค่อยก็ไม่ได้โกรธได้เกลียดเขา อืม ก็ต่างคนต่างอยู่อยู่แล้ว อืม ค่อยก็ไม่ได้ไปละลาบละล่วง ไม่ได้ไปตบหัวเขานี่ว่า ไอ้คนที่เอาไปพูดนี่ก็เหลือเกินเนาะ สร้างประเด็นอยู่ได้ อืม ค่อยเคยคิดนะ เออฟ้าชีค่อยเคยบอกโอ้ยอย่าไปโกรธได้เกลียดเราดอกเราก็มีปัญหาครอบครัวอยู่อันนี้ก็ถูกค่ะ อืม ค่อยไม่ได้เคยทำคลิปด่าเขาอืม ถ้าค่อยจะด่า สหายค่อยนะค่อยด่าตรงๆเลย อันนี้มึงเข้ามาฟังไลฟ์สดกูมึงยังไม่ได้ มึงยังไม่พิจารณาเบิ่งมึงก็เอาไปพูดแล้วโอ้ย อืม มันชอบหาเรื่องให้ทะเลาะกันอยู่ล่ำไป เออ ค่อยก็อารมณ์ค่อยก็ดีแล้วสามสี่ปีมาค่อยก็ปลงแล้วอืม แล้วยังมาหาเรื่องให้เขา มาพูดเรื่องกูอีกโอ้ย กูละงึดมึงเนาะอืม ไอคนที่สร้างปัญหานะไม่ใช่กูมึงอืมไอคนที่ไปพูดนะ แต่ไม่รู้ใครละพูดค่อยไม่อยากเข้าไปดูคลิปค่อย ถ้าดูคลิปแล้วค่อย ไม่ค่อยสบายใจค่อยก็เลยไม่อยากดูอืม แล้วเวลาค่อยไลฟ์สดน่ะให้ฟังให้จบก่อนอืม ตอนนี้เนาะค่อยฝากไปถึงสหายเด้อไม่ต้องคิดอีหยังค่อยบ่ได้ด่าเจ้าค่อยบ่ได้ว่าเจ้าอืม คือว่าฟันต่อฟันคือหมายความว่าเออถ้าเราไม่ผิดฟันต่อฟันตาต่อตาก็เบิ่งกันให้มันชัดเจนแต่ค่อย ไม่ได้พูดถึงว่าให้เบิ่งกันชัดเจนค่อยพูดแค่นั้น เพราะไม่อยากพูดเยอะอืมถ้าคนฉลาดเขาก็จะจะคิด แต่ถ้าคนโง่เขาก็ จะไปปั่นค่ะ คนอยากปั่นให้ทะเลาะกันมันเยอะแต่หนูนา พอขึ้นรถแล้วก็คุยกับหนูนาเออเขาก็ดีนะแม่อืม อืมเขาก็ดีเอาเราก็พูดแค่นี้ ไม่ได้นินทาไม่อะไรใครเลยก็เบิ่ง เออ ก็เบิ่งเขาออกไปออกมาเขาก็เบิ่งอยู่เขาก็ไม่ได้ไป ทะเลาะเบาะแว้งกับใครอืมแล้วเขาก็ไปนั่งส่วนของเขาส่วนของเราก็นั่งส่วนของเรา อืมยายไม่ได้ไปวิจารณ์ไม่ได้ไปด่าไม่ได้ไปอันนี้เขา เออเขามาหายายอุ่นมันก็สิทธิ์ของเขาเรื่องของเขาคนที่เขาเคารพนับถือ แต่มึงนี่มึงเข้ามาฟังนี่มึงไปเอาสร้างคอนเทนต์อยากให้ทะเลาะกันมึงต้องคิดให้ดีมึงต้องฟังให้ดีในคลิปในไลฟ์กูนั่นอืม กูก็ไม่ได้พูดถึง เขาจนเสียหาย เพียงแค่ชมเชยเขาเฉยๆอืม แล้วมึงนี่มาจุดประเด็นว่าฟันต่อฟันตาต่อตา มึงเอาอะไรมาคิดวะฮะ สมองนี่โป้มึงสมองมึงเนี่ยคิดแต่อยากจะฟาดอย่างเดียวเนาะ เออกูไม่ได้มาแก้ตัวกูไม่ได้มาแถฝากด้วยค่ะเวลาดูไลฟ์ดูอะไรน่ะ เวลาดูไลฟ์สดยายน่ะดูให้จบว่ายายพูดถึงใคร แล้วยายไปด่าเขาไหมที่พูดถึงบุคคลคนนั้นน่ะ อืมแต่อีกคนหนึ่ง ก็มันเรื่องจริงเขาก็ไม่ได้ทักก็ไม่เป็นไร ที่พูดมานี่มันเรื่องจริงทั้งนั้นไม่ได้โกหกค่ะอืม ไม่ได้โกหกแม้แต่นิดเดียวเลยเรื่องมันเกิดจริงๆค่ะ เอฟ ซี ก็เห็นในตาเนาะอืม ก็ก็ชมเชยเออเขามาสวัสดีเรา ระหว่างค่อยกับหนูนา <laughs> ก็สวัสดีกันอันนี้ค่อยก็งง แล้วพอเขากลับออกมาจากงานยายอุ่นเขาก็สวัสดีอีกเขาก็จ้า ไอ้คนที่ไปพูดเนี่ยมึงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์มึงเอาคำพูดที่ไหนมาพูดวะ เออ คลิปมึงก็ไม่ได้มาส่งพวกกูอ่ะอืม แล้วเอาคำไหนมาพูดมึงมาตัดเอาแต่คำพูดว่าฟันต่อฟันตาต่อตามึงมาตัดเอา แค่คำพูดอันนั้นไม่ไม่ถูกมันไม่ถูกเลยอืม จริงมันไม่ถูก ออกมาชี้แจงด้วยเด้อกูไม่เคยด่าใครมางานวันนี้ มีแต่เชยชมอืม ก็ไม่ได้ไปด่าเขา อืม ต่างคนต่างอยู่ถ้ามึงเป็นคนที่จะไม่ให้ชาวบ้านกกอกเวลามึงดูคลิปมึงอะไรมึงก็อย่าฟังแต่ เอฟ ซี มึงไหม มึงเข้ามาฟังในตัวให้มันจบเลยมึงมาตัดแต่ว่าฟันต่อฟันอืม อันนี้มันไม่ถูกนะอืม เอฟ ซี อยู่ในช่องยายนี่เขาดูค่ะเขารู้ค่ะ เออนะอยากหาเรื่องอยากหาเรื่อง นี่แหละนะคนจิตใจมันไม่ดีมันเป็นคนที่จะ หาเรื่องล่ำไปค่ะ อ่า ฝากบอกด้วยเวลาดูคลิป ดูไลฟ์ยายน่ะแล้วการพูดของยายน่ะให้ไปตีความให้ดีเออไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้นะวันนี้ฝากด้วยค่ะไม่เคยด่าใครค่ะ มีแต่เชยชมเออเขาก็เปลี่ยนแปลงไป ทางที่ดีเนาะยังคุยกับหนูนาเลย ต้องเห็นใจค่ะต้องเห็นใจเขาโดนอะไรมามั่งมึงอย่ากากค่ะ มึงอย่าชวนกูทะเลาะอืมจำไว้ในสมองด้วยไอ้คนที่ไปพูด ให้เขาเข้าใจยายผิดน่ะยายไม่ได้ออกมาแถ ไม่ได้ออกมาแก้ตัวเพราะไม่ชอบแก้ตัวแต่ว่าที่พูดมาเป็นเรื่องจริงทั้งบึด ขอจบไลฟ์แค่นี้นะฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยค่ะ ฝากด้วย เอฟ ซี ก็ดูนะคะ ไม่เคยค่ะ เขาเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีเราก็เชยชม ถูกต้องไหมอืม ก็ไม่ได้เคยอาฆาตค่ะ อืม ฝากด้วยค่ะคลิปนี้ฝากด้วยฝากเน้นๆเลยค่ะ อืม ค่อยขอจบคลิปแค่นี้เด้อ ขอจบคลิปแค่นี้ รวมทั้ง เอฟ ซี ผู้น่ารักของคอยด้วยเป็นพยานค่อยไม่ได้เคยที่จะไปอาฆาตมาลายเขาค่อยก็พูดในไหลให้ไปดูให้ดีๆเด้อ แต่ที่ค่อยด่าก็ด่าคนที่ป่วนค่ะโอเคประมาณนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ฝากด้วยค่ะ